สวัสดีค่ะ Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ ในยุคที่ชีวิตต่างก็ต้องเร่งรีบ หลายๆ คนกำลังมองหาบ้านที่สามารถหลีกหนีความวุ่นวาย เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหลังเลิกงานได้อย่างเต็มที่ วันนี้ค่ะ เรามาอยู่กันที่โครงการบ้านแสนสบาย 3 ย่านสันนาเม็ง ทำเลที่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ ภายใต้แนวคิดการออกแบบบ้านที่อยู่สบายสไตล์ร่วมสมัยค่ะ โครงการบ้านแสนสบาย 3 ทำเลย่านสันนาเม็ง จากสี่แยกศาลเด็กตรงมาตามเส้นทางถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด ผ่านสี่แยกแม่คาวสะอาดใส สี่แยกแม่กวง สังเกตเห็นปั๊มน้ำมันปตท.ให้กลับรถมาประมาณ 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดหลักปัน ประมาณ 400 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือ หรือจากถนนวงแหวนรอบกลางและรอบนอกก็สามารถเดินทางมายังโครงการได้เช่นกัน นอกจากใช้รถส่วนตัวแล้ว เส้นทางเชียงใหม่ดอยสะเก็ดยังมีบริการรถประจำทางผ่านหน้าโครงการอีกด้วย ในรัศมี 1 กิโลเมตรจากโครงการ มีสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิปั๊มน้ำมัน ตลาดแม่กวง ร้านสะดวกซื้อ หรือประมาณ 5 กิโลเมตร ก็สามารถเดินทางถึงเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า สถานีขนส่งอาเขต โรงพยาบาลแมคคอมิก โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ได้สะดวก โครงการบ้านแสนสบาย 3 มีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นจำนวน 43 ยูนิต เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนกันยายน 2558 คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2560 ค่ะ สำหรับการออกแบบบ้านในสไตล์ Contemporary เหมาะกับทุกยุคทุกสมัย คำนึงถึงการอยู่อาศัยด้วยโครงสร้างอาคารเสริมเหล็ก และฐานรากเป็นแบบฐานแพ ป้องกันแผ่นดินไหวและการทรุดตัวของอาคาร พร้อมแผ่นสะท้อนความร้อนใต้หลังคา ช่วยให้ตัวบ้านเย็นสบาย ระบายอากาศได้ดี ภายในโครงการมีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือบ้านหันษา บนที่ดิน 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 188 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน แบบที่ 2 บ้านสุขสันต์ บนที่ดินเริ่มต้น 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 1 คัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านตัวอย่างแบบหันษากันค่ะ บ้านตัวอย่างหลังนี้คือแบบหันษาค่ะ เป็นแบบบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บนที่ดิน 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 188 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คันค่ะ ความโดดเด่นของแบบบ้านหลังนี้ มีพื้นที่ส่วนพักผ่อนอย่างห้องนั่งเล่น เชื่อมกับสวนหลังบ้าน ทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ชั้นบนมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ การจัดฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยก็เป็นสัดส่วน ดูกว้างขวางและปลอดโปร่ง บริเวณรอบๆบ้านยังมีพื้นที่สำหรับพื้นที่สีเขียว สามารถทำเป็นสวนเล็กๆไว้นั่งพักผ่อนกับครอบครัว นอกจากความสงบและความเป็นส่วนตัว โครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการใช้ชีวิตของลูกบ้าน อาทิ สวนสาธารณะ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบเกลือ ติดตั้ง CCTV และระบบสัญญาณกันขโมยให้กับบ้านทุกหลัง และยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง โครงการบ้านแสนสบาย 3 โครงการที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย ใกล้ชิดธรรมชาติ และมีความเป็นส่วนตัว ติดตาม Baania รีวิวได้ใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ